สวัสดีครับ ทีมงานครูนกเอี้ยงวิทยากรกระบวนการนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้กับสถานศึกษานะครับ เรารับเหมาจัดอบรม คุณธรรมจริยธรรมยาเสพติดรักในวัยเรียนสภานักเรียน To be number one โรงเรียนสีขาวเราเน้น3สอครับ สนุกส่วนร่วมแล้วก็มีสาระ ผ่านกระบวนการที่ยึดแบบแผนตามหลักจิตวิทยาถ่ายทอดผ่านผู้มีประสบการณ์ด้านการจัดกิจกรรมมามากกว่า 20 ปีนำทีมงานโดยครูนกเอี้ยงผู้จัดการศูนย์การเรียนรู้ชุมชนโนนยาง คนต้นเรื่องรายการคนค้นคนปี 62 ครับ เราพร้อมแล้วที่จะออกเดินสายให้บริการด้านการกิจกรรมจัดอบรมสันทนาการ เราพร้อมเดินสายทั่วประเทศครับ เรายึดหลัก Play and Learn เล่นเพื่อการเรียนรู้นะครับ สุขสนุกสนานมีส่วนร่วมแล้วก็มีสาระครับ เรายึดหลักตามกิจกรรม Learning by Doing นะครับ ฝึกให้ทำเพื่อให้เกิดการเรียนรู้นะครับ เราเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครับ รับรองครับกิจกรรมในสถานศึกษาท่านที่จัดนะครับ รับรองจะไม่มีปัญหาเด็กหนี อบรมครูฝ่ายปกครองจะต้องเดินถือไม้เรียว ไล่เด็กเข้าห้องอบรมไม่มีครับ เพราะเด็กทุกคนสนุกสนานมีส่วนร่วมแล้วก็มีตัวตน เห็นถึงความสำคัญของการจัดอบรมนะครับ ติดต่อเราได้นะครับผ่านแพลตฟอร์มสีฟ้าหรือ inbox เข้ามา ในช่อง inbox กล่องข้อความ TikTok ของเรานะครับ เรารอคุณอยู่นะครับสวัสดีครับ